เรียนรู้คำศัพท์เรื่องอย่างนี้ดีควรทำ สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ และน้องๆ ก็ได้รู้แล้วว่าสิ่งไหนดีควรทำ สิ่งไหนไม่ดีไม่ควรทำ นอกจากนี้คำศัพท์บางคำเป็นคำใหม่ น้องๆ อาจยังไม่เข้าใจความหมาย ในวันนี้พี่จะพามารู้จักกับคำศัพท์ในเรื่องอย่างนี้ดีควรทำกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยครับ
ทิดยอดครับ พวกเราได้รู้แล้วว่าสิ่งไหนดีควรทำสิ่งไหนไม่ดีไม่ควรทำแล้ว ทีนี้ก็ยังมีคำศัพท์บางคำที่เราสงสัยครับ
ใช่ค่ะ เราอยากรู้จักกับความหมาย ทิดยอดช่วยอธิบายให้เราฟังหน่อยได้ไหมคะ
ได้สิครับ สงสัยคำไหนล่ะ
อย่างเช่นคำว่าคุณธรรม
คุณธรรมหมายถึงสภาพคุณงามความดีจ้า
แล้วอย่างคำว่า งืดงาดล่ะคะ
เงืดงาดหมายถึงเสียงร้องของสุนัขแสดงอาการคุ้นเคยไงล่ะ มาเดี๋ยวทิศจะบอกให้ทีละคำเลยดีกว่า เริ่มจากคำนี้ก่อนเลย คือคำว่าทิศหมายถึงคำที่ใช้เรียกนำหน้าชื่อผู้ที่สึกจากพระจ้า ต่อมาคือคำว่าบาทหลวงหมายถึงนักบวชในคริสตศาสนา
ถ้าอย่างนั้นศาสนาพุทธก็จะเรียกว่าพระใช่ไหมครับ
ใช่แล้วเกล้า
โบสถ์หมายถึง สถานที่ที่ใช้ประกอบกิจของนักบวช สำหรับในศาสนาพุทธเรียกว่าอุโบสถหรือโบสถ์
แล้วคำว่าปักษาล่ะคะ หมายถึงนกหรือเปล่า
ใช่แล้วจ้า ปักษาแปลว่านก พูดถึงนกแล้วก็มารู้จักกับคำนี้เลยดีกว่า นั่นก็คือพญาครุฑซึ่งหมายถึงพญานกในนิยาย เป็นพาหนะของพระนารายณ์ ต่อมาคือพระดาบสซึ่งหมายถึงพระฤาษี
แล้วโพธิสัตว์คืออะไรคะ
โพธิสัตว์ก็คือท่านผู้ที่จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าจ้า และสุดท้ายก็คือ ภาวนาหมายถึงสำรวมใจหรือตั้งความปรารถนาให้แน่วแน่จ้า เรามาพักทำกิจกรรมกันสักครู่นะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็กดปุ่มกิจกรรมด้านล่างได้เลยครับ ทำกิจกรรมกันไปแล้วเรามาดูคำศัพท์กันต่อเลยนะครับ มหรสพหมายถึงการละเล่นรื่นเริง มีการแสดง เช่น โขนละคร เป็นต้น มัสยิด หมายถึงสถานที่ประกอบกิจกรรมทางศาสนาอิสลาม สุเหร่าก็เรียก ต่อมาคือคำว่าศาสดา หมายถึงผู้ตั้งลัทธิศาสนา ศาสนสถานหมายถึงสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา เช่น โบสถ์เป็นต้น สายล่อฟ้า หมายถึงแท่งโลหะปลายแหลมใช้ติดบนหลังคาหรืออาคารสูงๆ โดยโยงติดกับพื้นดินด้วยลวดโลหะ เพื่อทำหน้าที่เป็นตัวนำไฟฟ้าเป็นการป้องกันอันตรายจากฟ้าผ่า อานิสงส์หมายถึงผลแห่งบุญ อาสม หมายถึงที่อยู่ของนักพรตหรือนักบวช ต่อมาคือคำว่าอิ่มทิพย์หมายถึงอิ่มโดยที่ไม่ต้องกินอาหาร อิหมัมหมายถึงคำที่ใช้เรียกผู้นำทางศาสนาอิสลาม โอชะ หมายถึงมีรสดี อร่อย ในวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับ คงต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ